แม่นางจะรับเกาลัดสักหน่อยไหม
ฮะ ขอชุดหนึ่งขอชุดหนึ่ง
อ่าได้เลย
โอ้
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปได้ด้วย โอ้โหย
ไปไหนนะ
โอ้
ดูก่อนสิ มาชิมวันนี้
เป็นการแสดงที่ยอด
เจ้าชิมหน่อยนะ
โอ้ นี่ข้าเพิ่งเคยเห็น
จะดูสิ
ทำได้ไงเนี่ย
วันๆเอาแต่อุดอู้อยู่ตรงชั้นลอยเล็กๆทำยังกับออกมาตากแดดแล้วจะละลายอย่างนั้นล่ะเจ้าควรจะออกมาเดินให้มากหน่อยกินของอร่อยๆเปิดใจให้กว้าง
แสดงว่า ต่อไปข้าสามารถออกมาเดินได้ตามใจชอบเหรอ
ได้สิ แต่ข้าต้องอยู่เป็นเพื่อนเจ้าหากเจ้าหายไปจะทำยังไงล่ะ
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้โง่ ยังคงระวังในตัวข้าอยู่
คุณหนูเจ้าคะยังมีตั้งหลายอย่างยังไม่ได้ซื้อขืนเที่ยวเล่นต่อไปฟ้ามืดก็ยังซื้อไม่หมดนะเจ้าคะ
มีเหตุผล งั้นข้ามอบรถมาให้เจ้าเจ้าซื้อเสร็จก็กลับจวนซะข้าจะเที่ยวต่ออีกหน่อย
อ่ะ
ไปกันเถอะ
โอ้
อ๋อเออ
เยี่ยมเยี่ยม
แบบเป่าปืนเป่าปืนโชว์อีกแล้วสุดยอด
จัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ขอรับ คุณหนูรองสกุลเย่ผู้นั้นตอนนี้อยู่กับองค์ชายเป็นเงาตามตัวคนพวกนั้นคงไม่มีโอกาสลงมือกับองค์ชายได้อีก
หากต้องการพบองค์ชายภายใต้คนจากสกุลเย่ จะต้องระวังตัวให้มาก
มหาปุโรหิตแม้องค์ชายจะเป็นเชื้อสายแท้ๆขององค์หญิงแต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิดกับเผ่าอีเย่ท่านจากไปตั้งนานหากไม่ยอมรับท่านจะทำอย่างไร
ไม่ใช่แค่ทำเพื่อเผ่าอีเย่ แต่เป็นการทำเพื่อตัวเขาต่างหาก ไปกันเถอะหาที่พักกันก่อน
ขอรับ
อ๋อทันไทจิน
ฮะ
ทันไทจินนี่คืออะไรเหรอ
ข้าไม่รู้
<laughs> เจ้านี่นะคือนกหวีดโคลน ตอนเด็กมีใครไม่เคยเล่นบ้างหรือว่าทั้งสองท่านจะเป็นท่านเซียนมาจุติก็เลยไม่รู้จักทางโลกอะ
ข้าน่ะเป็นเซียนจริงๆแต่คิดไม่ถึงว่าจอมมารน้อยก็ไม่รู้จัก เขาต้องมีชีวิตราวกับนักโทษมาตั้งแต่เด็ก
อ่า อ๋อ อันนี้
ใครจะไปซื้อของเล่นให้เขากัน
ได้ขอรับ
เห็นเขามองไปมองมาตลอดทาง ราวกับไม่เคยเห็นโลกภายนอก เกรงว่าจะเหมือนกับข้าเป็นครั้งแรกที่ออกมาเที่ยวงานวัด ทันไทจิน ถ้างั้นข้าซื้อให้เจ้าสักอันดีไหมล่ะ
เย่ซีอู้ ท่านเป็นเด็กหรือไงตัวเองอยากซื้อยังใช้ข้าเป็นข้ออ้างอีก
ข้าซื้อ รีบซ่อนตัวแล้ว
เอ๊ะ
คิดไม่ถึงเลยว่าน้องรองปกติดูเป็นคนเคร่งขรึมจะออกมาเดินเล่นกับเขาด้วย
เออซื้อของมาตั้งค่อนวันแล้วเงินที่ท่านพี่ติดค้าง น่าจะคืนครบแล้วกระมัง
ข้าขอคิดดูก่อนนะ เงินต้นก็เกือบจะคืนครบแล้วแต่ยังไงท่านก็ควรจ่ายดอกเบี้ยข้าด้วย
อ๋อ ดอกเบี้ยสูงจริงๆ
ใช่นะสิ สีไหนสวยเหรอ
เออ สวยหมด
ซื้อชาทาปากให้ข้าก็ถือว่าเราไม่ติดค้างกันแล้ว
ได้
งั้นทาให้ข้าหน่อย
ค่ะ
เร็วสิ ข้าจะหลับตาไม่ล้อเลียนท่านถือว่าได้นะ
แม่เจ้า เจ้าเห็นไหมเนี่ย
เจ้าว่าสวยไหม
ข้าไม่ได้จำคนผิดใช่ไหม นี่ยังเป็นเจ้า